แม่พี่น้องสาวพิม พาเพลินพาพี่พาน้องมาเฮ็ดสไลด์ใส่เองเด้อพี่น้องตามหมู่บ้านเฮาช่วงนี้รายจ่ายหลายพี่น้องเอ้ยซอยพี่ซอยน้องประหยัดได้เด้อพี่น้องมาเบิ่งวิธีทำง่ายๆพี่น้องสั่งหัวเสือมันมาพี่น้องเอ้ย100 กว่าบาทเองพี่น้องเอ้ยงบก็ไม่เยอะนะพี่น้องเฮ็ดเองใส่เองสบายใจพี่น้องมาพี่น้องหลังจากเฮาได้มาแล้วพี่น้อง มาเตรียมตัวเลยพี่น้องเตรียมของเตรียมถังใส่เรียบร้อยพี่น้องหาแนวมาคนมาเด้อพี่น้องเด้อ สาวพิม พาเพลินก็จะมาเทหัวเสือสไลด์นะลงกระถางพี่น้องเอ้ยเทลงไปแล้วมาใส่น้ำพี่น้องเอ้ยใส่กวดโค้กค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาบ่มีกวดลิตรคอยใส่กวดโค้กพี่น้อง4 ลิตรไหมพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องมาตวงซะตวงน้ำใส่กวดโค้กพี่น้องใส่4 ลิตรลงไปเลย4ตุกพี่น้อง4ตุกนี่จุกๆบัดนี้ผลต่อมาค่ะก็จะให้บักหำน้อยไปข้นๆนะพี่น้องเด้อนี่ผู้ซอยข่อยพี่น้องเอ้ยนี่แหละจ้ะเราจะคนไปเรื่อยๆคนคนคนไปจนว่าเนื้อมันได้พุ่นละพี่น้องจนว่าเนื้อมันแตกกันพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะประหยัดในบ้านเราก็ต้องช่วยกันทำพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิเห็นใช้แต่เงินเด้พี่น้องช่วยกันประหยัดพี่น้องอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาพี่น้อง น้ำยาปรับผ้านุ่มคือกันเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าเฮือนข่อยเฮ็ดสไลด์ใส่เองมาดนแล้วเด้พี่น้องเพิ่งถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแหมพี่น้อง เฮ็ดดนบ่เด่นบักหำน้อยข่อยจนเซียนล่ะพี่น้องการคนเนี่ยให้กว่าเซียนโรงงานหมดแล้ว ซอยกันคนลูกเมื่อยแม่คนพี่น้องเอ้ยคนไปคนมาจนมันแตกพุ่นละพี่น้อง มาพี่น้องแต่มากอกใส่กวดน้ำกันกับข่อยพี่น้องหลังจากมันเข้ากันแล้วเพราะว่าเฮาสิบ่รอให้ฟองลงเด้อพี่น้องฟองลงก็ได้อยู่เฮาบ่มีเวลามื้อนี้นะกอกเลยพี่น้อง เฮาก็ตักให้กวงตวงใส่เลยพี่น้อง เอาตวยมาใส่เฮาก็ตักใส่เลยพี่น้อง ง่ายง่ายพี่น้องเฮ็ดง่ายใช้ง่ายอีหลีพี่น้องแล้วก็ดีพร้อมเด้อพี่น้องประหยัดงบขนาดเลยแต่เก่าเนี่ยค่อยซื้อถุงละ20 บาทนี่พี่น้องเอ้ยล้างได้2มื้อ3มื้อเมิดพี่น้องเพราะว่าไทยเฮือนข่อยใส่ถ้วยเปลืองเด้ หลังจากค่อยมาได้เฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ยถึกใจคือหยังพี่น้องประหยัดไปหลายบาทเลยพี่น้อง ใช้ได้1 เดือนพอเด้นี่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่1 เดือนถึงหมดเด้นี่1 เดือนถึง2 เดือนพอเด้อพี่น้องเฮ็ดเอานะพี่น้องห่อหนึ่งน่ะคุ้มค่าอีหลีเลยแต่ว่ามันเมื่อยแต่เวลาที่เฮาใส่แฮงเฮา คนมันน่ะนะพี่น้องคนไปคนมาคนมาคนไปเอาจนว่ามันได้ผู้ใดเนื้อมันเย็นเนื้อมัน เนื้อเนียนผลแล้วมันจึงได้พี่น้องหลังจากนั้นเกาะมาพี่น้องทั้งเมิดลูกไส้ข่อยนับเบิ่งแล้ว ได้เกากวดพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งแน่ กวดน้อยกวดใหญ่ผสมกันพี่น้องมันก็ใส่ได้โดนต้นพี่น้องประหยัดรายได้รายจ่ายหลายบาทอยู่เด้อจากน้ำยาล้างจานนี่พี่น้อง นี่ มันจะมีฟองหน่อยๆก็สร้างบ่เป็นอย่างพี่น้องเฮาเฮ็ดเองใส่เองพี่น้อง เดี๋ยวฟองมันก็ยุบของมันเองดอก มากอกใส่กันพี่น้องให้บักหำน้อยมันนับแล้วค่อยว่าหำน้อยนับเบิ่งดูลูกมันได้จักอันวะ ล้างล้างล้างแล้วก็เก็บสกตาเด้อพี่น้องสกตะกร้าไว้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ ครอบครัวสามัคคีกันมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องอะไรพอประหยัดก็ประหยัดไปพี่น้อง เฮ็ดหยังกะสั่งแล้วมาซอยคอยดีดีบางหำน้อยนี่พี่น้องนี่แหละหลังจากนั้นก็เก็บใส่กระตามกันนับ แม่แม่ไปลองล้างจานดูสิโอ้ยบ่ต้องลองยากลูกล้างดีไปตะนาย นี่แหละจ้ามันกับจะเก็บกระตามาก็จะมาเฮ็ดพี่น้อง ข้อยก็ล้างไปเขาเห็นแล้วข้อยก็ล้างน้ำเลยพี่น้องกระเทินแล้วให้ซึมในล้างแล้วไว้เลยงุ้มไว้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านพี่น้องไอ้ทั้งหมดพี่น้องก็จะมาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละจ้า น้ำยาล้างจานที่ได้ใส่กระตาไว้เลย